ดีครับ
คุณหมอคะเรื่องโรคความดันโลหิตสูงนี่เป็นโรคเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดครับ
ค่ะ
ร่างกายคนเรามีหลอดเลือดไปทั่วทุกอวัยวะแหละครับ ทีนี้ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันตีบแข็งขึ้นมานะครับ มันก็เหมือนท่อน้ำซึ่งน้ำมันจะก็จะไหลไปได้ไม่ดี มันก็จะมีตะกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไหลไม่ดีหัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อปั๊มน้ำให้ไปส่วนต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ความดันโลหิตสูงก็จะเจอในคนที่เริ่มมีอายุขึ้นมา ถ้าเริ่มวัยกลางคนเริ่มอาจจะมีลงพุงด้วยมีน้ำหนักเกินเห็นไหมครับ แล้วก็อาจจะชอบกินบริโภคของเค็มมากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้บวมน้ำน้ำในร่างกายเยอะ
อืม
หัวใจคือปั๊มน้ำ
ค่ะ
ปั๊มมันก็ต้องปั๊มทำงานหนักขึ้น ปั๊มตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ความดันมันจะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าหลอดเลือดคนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะมันจะแข็ง มันจะไม่เหมือนหนุ่มสาวที่หลอดเลือดมันจะยืดหยุ่นได้
ค่ะคุณหมอ
นะครับฉะนั้นความดันโลหิตสูงก็จะเพิ่มมากขึ้นในคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นครับ
ก็คือปัจจัยแรกก็คือเรื่องของอายุ
ใช่ครับ
แล้วปัจจัยต่อมาก็คือเกี่ยวกับพฤติกรรม
พฤติกรรมทั้งการกินนะครับ พฤติกรรมทั้งการออกกำลังกาย ถ้าเกิดเราทำไม่ดีก็อาจจะทำให้เกิดอ้วนลงพุงนะครับ หรือบางทีก็ความเครียดนะครับ
ค่ะ
สังเกตไหมเวลาคนเครียดต้องทำยังไงครับ เขาก็จะปวดหัว
อามาก่อนเลยสัญญาณปวดหัว
ใช่ไหมครับ ปวดหัวนะครับ คนก็นึกว่าเอ้ยปวดหัวเป็นความดันหรือเปล่า ปรากฏไปวัดอาจจะไม่เป็นก็ได้
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าการปวดหัวมันมาได้หลายสาเหตุนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะบอกทางท่านผู้ชมไว้นะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าสมมุติว่าปวดหัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นความดันเสมอไปนะครับแต่ถ้าปวดหัวแล้วยังไงต้องรีบวัดความดันเลยครับ
ค่ะ อืม
ว่าถ้าความดันสูงต้องรีบรักษา เพราะว่านั่นมันคือภาวะเร่งด่วน
ค่ะ
อาจจะทำให้หลอดเลือดสมองตีบ หลอดเลือดสมองแตกได้นะครับเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่ค่ะคุณหมอ
นะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยครับเป็นความดันโลหิตสูงแล้ว เกือบครึ่งประเทศนะครับ
อืม
ที่เป็นความดันโลหิตสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันนะครับ
ฟังแล้วก็มีหลายปัจจัยมารวมกันนะคะคุณผู้ชมพอเราก้าวไปเป็นผู้ป่วยหรือว่าเริ่มเป็นคนไข้เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงแล้วคุณหมอวิธีการรักษาอย่างแรกเลยนอกจากการแนะนำให้ดูแลสุขภาพแล้วมีการจ่ายยาหรือว่ารักษาทางอื่นไหมคะคุณหมอ
การจ่ายยานะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็คุณหมอเขาก็จะเริ่มต้นจากการปรับพฤติกรรม ถ้าปรับพฤติกรรมแล้วนัดมาดูแล้วอ๋อความดันลงแล้วเป็นที่พอใจคนไข้ไปออกกำลังกายต่อเนื่อง ก็อาจจะไม่ต้องใช้ยานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุมไม่อยู่จริงๆ ก็อาจจะต้องเริ่มยาตัวอ่อนๆก่อนนะครับ
อืม
ก็ยามีหลายชนิดนะครับ ซึ่งอันนี้คงจะต้องไปปรึกษาคุณหมอว่าเราเหมาะกับชนิดไหน
ค่ะ
เพราะยาบางชนิดก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้บ้าง เช่น อาจจะมีไอแห้งๆ อาจจะมีขาบวมได้บ้างซึ่งหลายคนไม่ต้องตกใจนะครับ ผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องตกใจเลยว่าโอ๊ยทำไมกินแล้วมีอาการอย่างนี้
ค่ะ
แต่คุณหมอจะเป็นคนช่วยพิจารณาให้อยู่แล้วว่าควรจะหยุดหรือเปลี่ยนยาหรือเปล่า อย่าอย่าเพิ่งไปหยุดยาเองหรือเปลี่ยนยาเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเอายาให้เพื่อนบ้านไปยืมกินด้วย เพราะว่าผมสังเกตเวลาผมนั่งตรวจคนไข้คนไข้บอกได้ผมถามว่าได้ยามาจากไหนเขาบอกว่าอ๋อเพื่อนบ้านให้กินเพราะเพื่อนบ้านบอกกินแล้วดี
ค่ะ อา
นั่นนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่ายาแต่ละคนก็อาจจะเหมาะกันเฉพาะบุคคลนะครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย ไม่ใช่แค่เรื่องของโรคความดันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมฟังแล้วอย่าไปเอายาข้างบ้านมาทานเด็ดขาดนะ อาจจะมีผลข้างเคียงแล้วอาจจะทำให้เกิดโรคอื่นๆได้ด้วย
ใช่ครับ
หลายๆคนมองว่าโรคความดันโลหิตสูงถ้าเป็นแล้วมักจะมีโรคอื่นๆแทรกเข้ามา หรือว่าบางคนที่เป็นโรคอื่นๆอย่างเช่นโรคที่เป็นโรคประจำตัวแล้วพอมีความดันเข้ามาเขาทำให้โรคนั้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
โอ้
อันนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องเลยครับเพราะว่าถ้าเกิด อวัยวะต่างๆเราเนี่ยลองไล่มาดูนะครับข้างบนคือสมอง
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่หลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตกก็จะมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่อนแรงแขนขา
อืม
มาที่หัวใจเกิดอะไรครับก็เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบก็จะเจ็บหน้าอกอาจจะเกิดทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้นะครับไปที่ไตก็อาจจะเกิดทำให้ไตเสื่อมนะครับเดี๋ยวนี้คนเราเป็นไตเสื่อมเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดหลอดเลือดตรงนั้นไปตีบที่แขนที่ขาก็อาจจะเกิดทำให้เรื่องของชาแล้วก็อาจจะทำให้เลือดไหลเวียนไปไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องของแขนขาส่วนปลายเนี่ยนะขาดเลือดไปเลี้ยงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเป็นเบาหวานด้วยเป็นความดันด้วยเป็นเอ่อเรื่องของไขมันในเลือดสูงด้วยมันส่งผลรวมทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มมีความดันคุมความดันให้ได้นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
เขาพบว่าการออกกำลังกายโดยการเดินหรือออกกำลังกายที่เรียกว่าแอโรบิกเนี่ยให้ได้ประมาณสามสิบนาที
ค่ะ
นะครับสัปดาห์ละ สามถึงห้า วันนะครับก็คือเฉลี่ยสัปดาห์ละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเนี่ยนะครับจะทำให้ลด การเกิดหรือลดความดันโลหิตได้ประมาณ แปดถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราความดันเราอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถ้าเราไม่อยากกินยาเราออกกำลังกายสิครับทำแบบที่คุณหมอพรเทพบอก
ค่ะ
เดินออกกำลังกายนะครับทำออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวสักระยะหนึ่งวัดความดันดูสิครับความดันจะเริ่มลดลงมาประมาณสัก แปดถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดอย่างนี้ก็ไม่ต้องกินยาแล้วนะครับ
ค่ะ คุณหมอพอเราเป็นแล้วหลายๆคนบางทีมาเป็นตอนที่คุณหมอบอกว่าบางทีเส้นเลือดในสมองแตก อันนั้นคือบางทีต้องใช้การผ่าตัด
อือฮึ
แล้วโอกาสที่
ครับ
จะรอดจากการผ่าตัดหรือว่ากลับมาสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยโอกาสเป็นยังไงคะคุณหมออยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่า คำถามนี้ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่ว่าเลือดที่ออกเนี่ยออกเยอะหรือออกน้อย
อืม
ตำแหน่งที่ออกด้วยครับเพราะว่าถ้าออกตรงผิวสมองคุณหมอเขาก็สามารถผ่าตัดเจาะเลือดดูดเลือดเล็กๆเป็นรูเล็กๆแล้วก็ดูดเลือดออกอันนี้ก็จะฟื้นตัวได้ไว
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเลือดออกจำนวนมากเต็มทั้งสมองแล้วก็อยู่ตำแหน่งที่ลึกผ่าตัดลงไปไม่ได้เพราะอาจจะไปทำลายเนื้อสมองอันนี้ก็จะผลตามมาก็อาจจะต้องมีการอ่อนแรงแขนขานะครับแล้วก็อาจจะทำให้สมองบวมได้นานซึ่งอันนี้ก็อาจจะหมดสติได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ยังไม่อยากให้ไปนึกถึงตอนนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆถ้าเรารู้เร็ววัดความดันสม่ำเสมอออกกำลังกายคุมอาหารการกินดีๆเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยคุมได้อยู่แล้ว
ค่ะ
คุมความดันได้อยู่แล้วครับจะไม่ไม่มีทางที่จะเป็นออกมาถึงเส้นเลือดสมองแตกอยู่แล้วครับ
ก็คือเกิดจากพฤติกรรมของเรานั่นเองนะคะคุณหมอมีกฎเหล็กหรือว่าข้อห้ามอะไรไหมสำหรับใครที่เอ๊ะฉันไม่อยากไปแตะเลยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมีกฎเหล็กที่ว่าไม่เป็นแน่นอนถ้าทำตามคุณหมอมีกี่ข้อคะที่จะให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเรื่องนี้
ใช่ครับ กฎเหล็กนะครับก็คือ เรื่องก็เอาสามอแล้วกัน
สามอค่ะ
นะครับสามอคือหนึ่งอาหาร
ค่ะ
ก็ต้องเป็นอาหารที่ค่อนข้างไม่เค็มนะครับไม่เค็มนะ ลดการเติมเครื่องปรุง
ค่ะ
นะครับอันดับที่สองคือออกกำลังกายก็เน้นออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับจะเดินจะอะไรก็ได้ตามที่ถนัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์อันสุดท้ายคืออารมณ์ ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคน มีความเครียดอยู่แล้วนะครับด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยเรื่องของการงานแต่ถ้าเราควบคุมอารมณ์เป็นรู้จักผ่อนคลายได้นะครับเนี่ยชงนกชงชมนกชมไม้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็หาความสุขให้กับครอบครัวเราเองเนี่ยทุกอย่างมันจะจะดีขึ้นนะครับนะสามอครับอาหารออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์ที่ดีนะครับก็จะทำให้ห่างไกลโรคความดันโลหิตสูงนะครับ
ค่ะ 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 คุณผู้ชมเอาไปทำที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำในครอบครัวหรือข้างบ้านก็ได้ แต่อย่า อย่า อย่าเอาเคล็ดลับของคนอื่นที่บางทีหักดิบ หรือบางคนแบบไปเชื่ออย่างอื่นมาโดยที่ไม่ได้ผ่านความรู้ที่คุณหมอให้มา
อ่า
อันนี้คืออันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ อ่า ออกมาทำยังไงให้ร่างกายเราแข็งแรงนอกจากสามอคุณหมอมีเคล็ดลับ พิเศษให้คุณผู้ชมไหมคะ
ครับ ก็อยากจะให้กำลังใจแล้วกันนะครับให้กำลังใจคนที่เป็นความดันโลหิตสูงแล้วนะครับว่า เอ่อไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะครับอายุเรามากขึ้นนะครับหรือภาวะต่างๆของเราเนี่ยมันก็ทำให้ความดันเราสูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ เอ่อ พยายามนะครับถ้าใครรับประทานยาอยู่แล้วก็ให้รับประทานยาต่อเนื่องนะครับอย่าหยุดยาเองมีปัญหาอะไรจากการใช้ยาปรึกษาคุณหมอเภสัชกรใกล้บ้านนะครับหรือศูนย์บริการสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลที่ท่านรับยาอยู่นะครับ เอ่ออย่าหยุดยาเองอย่าไปเอายาคนอื่นมาทานนะครับเมื่อเราออกกำลังกายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดีขึ้นแล้วเดี๋ยวคุณหมออาจจะขอปรับลดยาให้เองนะครับหลายคนกังวลมากว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วต้องกินยาไปตลอดชีวิตรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ชีวิตผมอยากจะให้กำลังใจว่าเมื่อท่านคุมได้เดี๋ยวคุณหมอจะปรับลดยาให้นะครับแล้วก็ เมื่อดีขึ้นผมก็เคยหยุดยาให้คนไข้ตั้งหลายคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเรานะครับสุขภาพเป็นตัวของเป็นของท่านเองนะครับเราก็พยายามที่จะดูแลตัวเราแล้วก็ลูกหลานเราด้วยเพราะว่าความดันโลหิตสูงเป็นโรคของกรรมพันธุ์ด้วยนะครับพ่อแม่เป็นเราก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพื่อจะได้
ค่ะ อืม
ไม่ถ่ายทอดเรื่องของความดันโลหิตสูงไปต่อลูกหลานนะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลย คุณผู้ชมคะ สามอนี่คือปรับใช้ได้กับทุกโรคเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ